สวัสดีครับพี่น้อง นี่สวัสดีครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องเที่ยวชมบ้านดงสารนำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เที่ยวชมวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าช่วงนี้ก็ช่วงดำไฮ่ดำนาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะชมวิวแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหลัง ฝนก็ใหญ่ปอกแปกปอกแปกมา โอ้ คุณแม่เพิ่นเฮ็ดหยังนั่นน่ะ โอ้ คุณแม่สานเปบ่เนี่ย เอาเดี๋ยวมาเบิ่งคุณแม่สานเปเด้อ ให้นิ้วย่างไปหาแม่เด้อ ไป ย่างลงไป ให้นิ้วย่างลงไป ย่างลงไป ไปถ่ายคุณแม่พากย์พร้อมเด้อ
พากย์บ่เป็น
เออ คุณถ่ายไปหาเพิ่นนี่ เดี๋ยวเพิ่นได้พากย์ ครับ ครับพี่น้อง วันนี้เฮาก็มาเบิ่งคุณแม่เพิ่นเฮ็ดหยังกับแม่นี่
สานเป
โอ้ คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่เพิ่นสานเปเนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นเลยสิมาถ่ายทำเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สานเปก็เป็นตัวนี้เนาะ คุณแม่เอาด้ายหยังเฮ็ดนี่
ผ้าเช็ด
เอาผ้าเช็ด เออ คุณแม่หยังก่อนนี่ฮะ คุณแม่หยังก็ลืมแล้ว
แม่ตาล
แม่ตาลเนาะพี่น้อง เพิ่นสานเปเนาะ เออ นี่วิธีเพิ่นถักเนาะพี่น้องเนาะ เออ เพิ่นสอดกันสิเนาะ คุณแม่อันด้ายอันใดนี่ ด้ายสั้นๆนะสิเนาะ เพิ่นมาถักกันเนาะ แล้วบัดนี้เพิ่นต่อกันต่อจั่งใดแม่นี่ แต่เบิ่งวิธีเพิ่นต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เข้าท่าแล้วเว้ยบาดนี้ ครับพี่น้องเบิ่งไว้เด้อ ผู้ใดมักเลี้ยงเปสานเป โอ้ หูเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดขายบ่แม่นี่
ขาย มีผู้ซื้อก็ขาย
จักบาทนี่
50
เอาเนี่ย อ่ะ เฮ็ดไว้ผมอันหนึ่งเด้อ เอาได้แล้วล่ะบ่นี่
อ่ะ หรือสิเอาสีนี้
เอาสีนี้ล่ะ มันจั่งบ่ดำ บ่ประเด็นผู้สิอุดหนุนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะให้ทิปเราอีก ครับผมเนาะ
นี่เด้
เออ 50 บาทเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ยาวก็ยาวเติบเนาะ
อยากได้ยาว อยากได้ยาวกว่านี้บ่
บ่ บ่ ส่ำนี่ล่ะ เอามันอันสำเร็จนี่ก็ได้ เออ เดี๋ยวคุณแม่ถักไว้โลดเด้อ เออ พี่น้อง 50 บาทหนึ่งบ่แพงเด้พี่น้อง ถูกๆ หนึ่งเนาะ เออ ก็ถือว่ายาวเติบเนาะพี่น้องเนาะ เออ งาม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  เอาสีนี่ล่ะมันจั่งบ่ดำไว อันนั้นมันดำไวเนาะ เออ เพิ่นก็ถักซุมื้อเลยบ่แม่ เออ ถักเวลาว่างนะเฮาเนาะ
เวลาว่างนี่แหละ
เวลาว่างเฮาก็ถักไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็แต่อันนั้นอันนี้เนาะ ไปพอมีรายได้เนาะแม่พี่น้องเนาะ พอมีรายได้ในครัวเรือน อ่ะ อันนี้ประเด็นเติมให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม จะติดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เออ ประเด็นแวะมาเบิ่งเพิ่นสาน สานเปพี่น้อง
เมื่อวานนี้เขาเพิ่มมาเมื่อวานนี้
บ่ ถ้าผู้ใดขยันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเปเฮ็ดหยังขายจั่งซี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวพ่อเด่นสิเบิ่งเพิ่นวิธีเพิ่นเฮ็ดไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้คุณแม่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งจักหน่อย โอ้ เข้าท่าแล้วเว้ยบาดนี้
เออ
แม่ตาลเพิ่นสานเนาะ พ่อไปไสซั่น
เพิ่นไปเอาหมากบัวพุ้นนะ
ดอกบัว
เออ
ไปกับผู้ใด
ไปกับเจ้าฟิวเฟรม
โอ้
กับเจ้าเฟรม
จั่งใดสิได้ไปถ่ายทำเพิ่นเฮ้อพี่น้อง
กลางหนองหมากแซวสิไปเหรอ
น้ำหวานเข้าไปบ่ได้นะ ต้องพ้อจังหวะเราไปเนาะ
เออ
แต่เฮาจั่งสิเข้าไปได้ เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งพ่อเด่นสิพาเข้าไปชมหนองหมากแซวในกลางบ้าน โอ้ กลางหนองน้ำ อันบ้านหนองหมากแซวให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสวยงามส่ำใด ที่พ่อเด่นไปถ่ายมิวสิกดีๆนะเนาะพี่น้อง หนองนั่นแหละสวยงาม เพิ่นเวลาเพิ่นต่อด้ายเพิ่นต่อสิเนาะพี่น้อง
อันคันมันสั้นแบบสิ คันมันสั้นแม่นบ่ คันส้นสั้น เฮาก็มาใส่ตัวนี้เลย เฮาก็มาใส่กับตัวนี้ คันมันสั้นหั้นนะ
เออ ถ้ามันสั้นสั้นนี่สิคล้องใส่ตัวพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออ คล้องใส่ที่เฮาก็มาหันให้คือเก่าค่ะเลย สอดคือเก่าค่ะเลย
เออ
อันนี้มันยังยาวอยู่ เฮาลงมาต่อพี่
เออ ไปเรียนมาแต่ไสแม่นี่ คือฮู้จัก
เฮียนนำยายตุ่น
ยายตุ่นเนาะ โอ้ ยายตุ่นเราก็ถักเปเป็นเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นแล้วเนาะ ยายตุ่นก็เป็น
เออ เพิ่นสอนบอกกันต่อๆกันมาเนาะ ดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สร้างรายได้ให้เฮาได้เล็กได้น้อยก็ยังดี พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ คุณแม่เพิ่นก็ แม่ตาลเพิ่นก็สอนเนาะ ครับ เพิ่นก็เฮ็ดพอได้ พอมีรายได้นะพี่น้อง พอบ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะ ก็ดี ถือว่าขยันนะพี่น้อง ถือว่าขยันบ่อยู่ซื่อๆ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลางเทื่อเราก็ไปเอาหน่อไม้เนาะ เอาหน่อไม้มา ก็มาเฮ็ดไว้ แต่อยู่แต่กิน
เด้หน่อไม้ถุงห้อยอยู่เว้ย
ใช่ดอกแม่
เห็นบ่ห้อยอยู่ในครัวนี่
โอ้ เดี๋ยวเพิ่นสิพาไปเบิ่งพี่น้อง
เออ พาอันให้เพิ่นเบิ่งแหน่
หน่อไม้ โอ้ นี่ๆ พี่น้อง
หน่อไม้ส้มก็มีอยู่ในหันถาดนะ
โอ้ เพิ่นสิมาเฮ็ดไว้จั่งซี้เนาะ เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้จั่งซี้ เออ
หน่อไม้คันส้มนะ ในถาดนะ
โอ้ หน่อไม้ส้มพี่น้อง นี่หน่อไม้ส้มเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นใส่กับ ใส่ขวดไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ขวดไว้แต่กินโดนๆเนาะแม่เนาะ
เออ
บ่เสียเนาะแม่นบ่
บ่เสีย
บ่เสียง่ายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ โอ้ เบ็ดตัวนี้ อันนี้คือเบ็ดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดเบ็ดไว้แต่ใส่ยามน้ำมายามหยัง อันนี้ก็แม่นกระเบียง กระเบียงตากปลาพี่น้องนี่ ไว้แต่ตากปลาตากหยังเนาะ ครับ เพิ่นก็เก็บขวดน้อยไว้จั่งซี้เนาะ ไว้แต่ใส่หน่อไม้ส้ม เพราะว่ามันนั่นมีประโยชน์เด้พี่น้อง เพิ่นบ่ถิ่ม มีประโยชน์ นี่ก็คือครัวของคุณแม่เนาะ นี่ก็หม่องนึ่งข้าวนึ่งน้ำเพิ่นเนาะ ครับ หม่องนี้ก็หม่องนึ่งข้าวนึ่งน้ำเพิ่น โอ้ อันนี้ก็คือกระแตบเนาะพี่น้องเนาะ กระแตบหางหนูนะพี่น้องนี่ กระแตบหางหนู เวลาหนูหยังมาเฮาก็หาง นี่คือครัวของแม่ตาลเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นถ่ายทำวิถีชีวิตบ้านดงสารให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อันว่าชาวบ้านเพิ่นดำรงชีวิตกันอยู่แบบใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็
เพิ่นถ่ายอันนั้น
อันนี้ก็แหเนาะพี่น้องเนาะ แห แหนั่น แหหาอยู่หากิน เครื่องมือหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ของเนาะ ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม คุณพ่อสวัสดีครับ
ถ่ายทำ
ถ่ายทำวิถีชีวิตบ้านเฮานี่แหละพ่อ ครับ อันนี้ก็สวิงเนาะพี่น้องเนาะ สวิง เวลาเพิ่นไปหาปูหาปลาเพิ่นก็ใช้สวิงใส่ไปซ่อนเนาะพี่น้อง โอ้ มีฮอดกระต่ายตัวแม่นี่ บ่ หนูบ่ โอ้ หนูตะเภาพี่น้อง บ่ได้นึกว่ากระต่ายนะ ตัวคืองามแต่ว่านี่ นี่สลับสีเนาะ ครับผม ครับ พี่น้อง คลิปนี้พ่อเด่นก็สิจบไว้นำแม่ตาลเนาะ เพราะว่ามันยาว คลิปหน้าจั่งพ้อกับพ่อเด่นกับน้องอีคิวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ตาล ครับผม คุณแม่ มื้อหนึ่งนี่ได้จักผืน มื้อหนึ่งสานได้จักผืน
ได้อยู่แล้วสองสามผืน คันบ่ไปไสหั้นนะ
คุณพ่อสวัสดีครับ มาแต่ไสเนาะนี่
เก็บบักบัว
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 เอาใส่เบิ่งดู เบิ่งดู โอ้ พี่น้องเพิ่นไปเก็บบักบัวมา เอ้า ไปมื้อหลังอันเอิ้นแหน่เด้อ ว่าเอิ้นไปเบิ่งนำแหน่ เพิ่นไปเอาหม่องจั่งใด
นี่ดอกเดียว
มากินไหมคะ
พี่น้องใส่เบิ่งดู เอามาขายหรือเอามากินนี่
กินเลย กินเลยไหม แม่ เอาไปกินไหม
พี่น้อง ดอกบัว
อุ้ย กินไหมอุ้ย กินได้เหรอ อ๋อ กินได้ไหม
ดอกบัวเพิ่นไปเอาอยู่หนองบักแซวเนาะพี่น้องเนาะ หนองบักแซว เดี๋ยวมีโอกาสพ่อเด่นสิไปถ่ายทำมันกลางหนองบักแซวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามันเป็นป่าบัวเนาะแม่เนาะ อยู่หั่นเนาะ ป่าบัว ป่าบักใหญ่เลยอยู่หั่น บัดนี้วิวสวยงาม เฮาเหลียวไปจั่งซี้ มันสิงามขนาดใดพี่น้อง หม่องพ่อเด่นไปถ่าย MV ดีๆ แล้วของคุณแม่จันลาดีๆ นะ แต่ว่าในกลางนั้นพ่อเด่นบ่เคยไปจักเทื่อ พ่อเด่นสิพาพี่น้องไปจักมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อเพิ่นก็มาหา ไปเอาเรือลงไปเอาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้ำมันลึก แล้วมันก็กว้าง พี่น้อง เบี้ยบัวกำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ อีคิวเพิ่นกินบ่ได้ดอก เพราะว่าแข้วเพิ่นบ่ดี
เอาอยู่บ่นี่ บ่เอา กินบ่ได้
กินบ่ได้ แข้วบ่ดี
มาไหมคะ บัวนี่
<laughs> กินมา กินเป็นบ่ ครับ
ใช้ขนม โอ้ เก่งในให้คนนุ่งบาด
<laughs>